คุณผู้ชมครับจากกรณีพี่สาวออกมาร้องขอความเป็นธรรมกรณีที่น้องสาวของเธอซึ่งน้องสาวของเธอนะครับเป็น LGBTQ ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองพร้อมกับเขียนจดหมายลาตายครับซึ่งสาเหตุก็มาจากการตรอมใจที่ถูกสาวที่ชื่อมินนะครับหรือว่านางสาวสุวนันท์สาวคนสนิทที่รู้จักกันผ่านแอปพลิเคชันหาคู่เพียง สามถึงสี่ เดือนโดยสาวรายนี้ครับมีการออกอุบายทำทีหลอกให้รักจนหลงเชื่ออย่างสนิทใจข้อมูลจากครอบครัวผู้เสียหายครับซึ่งทราบต่อมาผู้เสียชีวิตคือนางสาวสุธาทิพย์มีการทำธุรกรรมทางการเงินกว่าสามล้านบาทให้กับอีกฝ่ายซึ่งหลังจากคบหากันไปสักพักอ้างป่วยเป็นมะเร็งคนตายต้องไปกู้หนี้ยืมสินคนจำนวนมากจนญาติจับผิดสังเกตได้เพราะนำบ้านที่แม่บุญธรรมมอบให้ไปขายฝาก แปดแสน บาทเพื่อจะนำเงินไปให้กับผู้หญิงแถมต่อมาหลังจากได้เงินไปทางมินสุวนันท์ยังหนีไปแต่งงานใหม่จนผู้เสียชีวิตทำใจไม่ได้เมื่อเห็นภาพถ่ายพรีเวดดิ้งตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงเมื่อหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาต่อมาครับหลังจากครอบครัวผู้เสียหายออกมาเล่าที่มาที่ไปอีกครั้งในรายการโหนกระแสซึ่งปัจจุบันพี่สาวผู้ตายยืนยันจะดำเนินคดีกับสุวนันท์สาวดี้ที่มาหลอกคนในครอบครัวให้ถึงที่สุดเพราะหลังจากเกิดเรื่องสลดทางญาติมีข้อมูลว่ากรณีนี้อาจมีการตั้งใจหลอกลวงกันเป็นขบวนการหลักฐานจากเส้นทางบัญชีรับเงินปลายทางที่เป็นคนละชื่อกับนางสาวสุวนันท์อัปเดตล่าสุดเลยครับในรายการลุยชนข่าวทางช่องแปดโดยคุณพุทธอภิวรรณไปเจอหลักฐานใหม่และได้มีการลำดับไทม์ไลน์เหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มถูกหลอกให้รักกระทั่งชวนลงทุนแล้วบอกว่าป่วยตอนเดือนมีนาคมหกเจ็ดนอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องราวชวนอึ้งด้วยเมื่อทราบว่าน้องสุธาทิพย์ไม่ใช่เหยื่อที่ต้องมาตรอมใจจนจบชีวิตรายแรกก่อนหน้านี้ก็เคยมีสาวประเภทสองเป็นเหยื่อทำนองเดียวกันโดยสุวนันท์ครับใช้ชื่อจริงอีกชื่อคือภูริตาเวลาจะโอนเงินให้จะให้สุธาทิพย์เนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีที่ชื่อภูริตาอีกบัญชีคือชื่อบัญชีของวรการเป็นน้องสาวอ้างว่าบัญชีไว้รักษามะเร็งอีกบัญชีไปลงทุนทำร้านกาแฟและเคลียร์หนี้สินที่หยิบยืมมาแต่ปรากฏว่าต่อมาสุวนันท์จะไปแต่งงานกับสาวทอมอีกคนหนึ่งที่ชื่อชุตินันท์พอเหยื่อทราบว่าโดนหลอกจึงตัดสินใจขอเงินคืนโดยพิธีแต่งงานจะมีขึ้น ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้พี่สาวเล่าว่าภายในหนึ่งเดือนคนตายโอนเงินไปเนี่ยล้านสามส่วนเรื่องลงทุนทำร้านกาแฟพออีกฝ่ายอ้างเงินหมุนเวียนในธุรกิจไม่พอก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาให้อีกหวังจะให้อีกฝ่ายมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเอาอาคารพาณิชย์ไปจำนองหาเงินมาปนเปื้อแต่สุดท้ายธุรกิจกาแฟนี้มาทราบภายหลังว่ามันไม่มีร้านตั้งอยู่จริงหลังจากเรื่องนี้กลายเป็นข่าวดังครับก็มีคนมาให้ข้อมูลเพื่อเปิดโปงถึงวีรกรรมของมินสุวนันท์นี่แหละครับว่าเธอนั้นไม่ได้หลอกเหยื่อสุธาทิพย์เป็นเคสแรกเพราะเธอทำแบบนี้และก็มีเหยื่อมาแล้วสิบรายและถ้านับรวมเคสล่าสุดก็ต้องมีคนจบชีวิตทำนองนี้สองศพคนแรกเป็นสาวประเภทสองข้อมูลของคุณวันครับซึ่งเป็นสาวทอมเคยตกเป็นเหยื่อเมื่อสามปีก่อนเธอบอกว่า เธอเองเคยถูกสุวนันท์เนี่ยหลอกเงินไปลงทุนร้านเสื้อผ้าที่เชียงใหม่มีร้านจริงแต่สุดท้ายอีกฝ่ายไปคบซ้อนและต่อมายังทราบถึงวีรกรรมที่เคยไปหลอกคนอื่นโดยใช้ความเสน่หาสูบเงินเหยื่อจนหมดตัวโดยนับตั้งแต่ปีหกหนึ่งครับเหยื่อคนแรกชื่อนางสาวนิกเป็นคนเชียงใหม่เจอหลอกเงินถัดมาปีหกสองเหยื่อชื่อนางสาวนัทเป็นชาวเชียงใหม่เช่นกันเคสนี้เกือบได้แต่งงานมีภาพพรีเวดดิ้งด้วยกันและปีเดียวกันครับก็มีเหยื่ออีกหนึ่งรายเป็นสาวทอมลูกอดีตนักการเมืองถูกหลอกเงินแต่รายนี้พ่อเป็นผู้มีอิทธิพลสั่งคนไปกระทืบจนได้เงินคืนต่อมาครับน้องนุ่นเหยื่อรายที่สี่เสียเงินลงทุนหวยใต้ดินรอยต่อปีหกสอง หกสามมีเหยื่ออีกสามรายคือนางสาวแนทเป็นเจ้าของคาเฟ่และร้านกาแฟซึ่งถูกถ่ายรูปที่ร้านแล้วนำไปแอบอ้างรายงานระบุคนนี้คบหานานสุดหนึ่งปีอีกรายนะครับคือนางสาวบิ๋มครับเหยื่อจากจังหวัดราชบุรีถูกหลอกเอารถไปขายข้ามแดนปีหกสี่ครับนางสาวนิ้มชาวอุบลราชธานีเป็นเหยื่อรายที่แปดเสียมินิคูเปอร์ไปหนึ่งคันกับเงิน สองแสน บาทและคุณวันที่เป็นคนออกมาแฉวีรกรรมคือเหยื่อรายที่เก้าที่ต่อมาถูกคบซ้อนโดยสุวนันท์ไปคบซ้อนกับนางสาวบี้ชาวจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งนับเป็นเหยื่อรายที่สิบอย่างไรก็ดีครับอีกเคสที่ตรวจสอบพบซึ่งอีกฝ่ายถึงขั้นเสียชีวิตเลยทีเดียวคือน้องธนพลซึ่งน้องธนพลนะครับก็เป็นสาวประเภทสองซึ่งเป็นญาติและเธอป่วยเป็นโรคร้ายถูกหลอกยืมเงินไปหลักแสนบาทพยายามติดต่อทวงคืนเพื่อเอาเงินมารักษาตัวแต่กลับทวงคืนไม่ได้กระทั่งเธอเสียชีวิตจากอาการของโรคที่ลุกลาม